โครงการเราเที่ยวด้วยกันในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้ดำเนินการมาเป็นรอบที่ ห้า แล้วนะคะ ซึ่งในขณะนี้ได้ผ่านมาหลายขั้นตอนแล้วก็คือการรับลงทะเบียนร้านค้า และรับลงทะเบียนรายใหม่และรายเก่า โดยในขั้นตอนถัดไปนี้นะคะ ก็คือการจองโรงแรมหรือการใช้สิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ขั้นตอนในการใช้สิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมีการใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง โดยมีขั้นตอนในการใช้งานดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังค่ะ เมื่อขึ้นหน้าดังบนจอแล้วนะคะ ก็ให้กดใช้งาน G Wallet ค่ะ และเลือกไปที่แบนเนอร์เราเที่ยวด้วยกันค่ะ กดปุ่มใช้สิทธิ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ในหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการแสดงสิทธิ์ที่เรามีค่ะ โดยทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่า ถ้ายังไม่เคยใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะมีอยู่คนละ ห้า สิทธิ์ด้วยกันค่ะ ในกรณีที่เราใช้เราเที่ยวด้วยกัน แล้วผู้ใช้ G Wallet ยังไม่มีการยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทยนะคะ ก็ต้องไป Face to Face ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยค่ะ โดยมีขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ ก็คือ ก็หลังจากเข้ามาใน G Wallet นะคะ ก็เลือกแบนเนอร์เราเที่ยวด้วยกัน และกดปุ่มใช้สิทธิ์เหมือนเดิมเลยค่ะ และกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะคะ และมันจะขึ้นหน้าจอถัดไปนะคะ ก็คือให้นำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารอากรุงไทยค่ะ เป็น เอ ที เอ็ม หรือว่าสาขาของธนาคารกรุงไทยก็ได้ค่ะ หลังจากทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าหลักของโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่เป็นหน้าแสดงสิทธิ์ค่ะ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้สิทธิ์ได้เหมือนคนอื่นๆแล้วนะคะ ในส่วนถัดไปเราไปดูการใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันในการจองที่พักสำเร็จและชำระค่าโรงแรมโดยหักส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราได้ทำการติดต่อโรงแรมและจองโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีการแจ้งเตือนมาค่ะ ให้เรากดใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีรายละเอียดของโรงแรมว่าเราพักโรงแรมอะไรที่ไหนและยังไงนะคะ ให้กดไปที่รายการตรวจสอบการชำระเงินค่ะ จากนั้นนะคะให้กดถัดไปค่ะ เมื่อกดถัดไปแล้วนะคะ จะมีขึ้นว่ายืนยันการชำระเงินค่ะ ให้เรากดปุ่มนั้นได้เลย จากนั้นนะคะ จะมีการให้ใส่รหัสพินหกหลักค่ะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นค่ะ และก็จะมีสลิปออกมา โดยสลิปนี้นะคะ ก็จะบันทึกอัตโนมัติเลย ซึ่งเป็นหลักฐานในการชำระเงินของเราค่ะ ในกรณีที่โดนยกเลิกที่พักหรือว่าจองที่พักไม่สำเร็จนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ก็จะมีการแจ้งค่ะว่าโรงแรมได้ยกเลิกหรือว่าลูกค้าไม่ชำระเงินที่พักค่ะ ทั้งสองกรณีนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์คืนค่ะ หมายถึงว่าก็จะไม่มีการใช้สิทธิ์ไปและยังครบห้าสิทธิ์อยู่ หรือว่าสิทธิ์ก่อนหน้านี้ที่แบบเหลือเท่าไหร่ก็คือยังเหลือเท่าเดิมค่ะ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะคะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนของการเช็คอินโรงแรมค่ะ หลังจากเช็คอินโรงแรมนะคะ ก็จะได้รับคูปองอาหารและคูปองท่องเที่ยวค่ะ โดยกดเข้าไปที่แบนเนอร์ของเราเที่ยวด้วยกันนะคะ กดปุ่มใช้สิทธิ์ค่ะ จากนั้นนะคะ จะมีปุ่มนะคะ เช็คอินเพื่อรับคูปองอาหารและท่องเที่ยวค่ะ เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ หลังกดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นจอแสดง คิว อาร์ Code แก่โรงแรมค่ะ เพื่อทำการเช็คอิน เมื่อโรงแรมสแกนแล้วนะคะ ก็จะมีการสแกนใบหน้ากับโรงแรมค่ะ เพื่อทำการเช็คอิน โดยขั้นตอนนี้นะคะ โรงแรมจะเป็นคนทำค่ะ ซึ่งจะเป็นการทำผ่านแอปถุงเงินนะคะ หลังจากสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคูปองให้ค่ะ โดยระบบนะคะจะส่งคูปองอาหารให้กับลูกค้านะคะ เมื่อได้รับคูปองอาหารมาแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการใช้คูปองอาหารและการท่องเที่ยวกันเลยค่ะ โดยเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเลือกไปที่แบนเนอร์เราเที่ยวด้วยกันค่ะ จากนั้นกดปุ่มใช้สิทธิ์ค่ะ และจะมีปุ่มขึ้นให้นะคะว่าใช้คูปองอาหารและท่องเที่ยวค่ะ ให้กดไปที่ปุ่มนั้นได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะมีปุ่มสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้คูปองนะคะ กดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code มาให้เราสแกนค่ะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ของร้านได้เลย จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอให้ชำระเงินค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ ก็หลังจากตรวจสอบยอดเงินแล้ว แล้วพบว่าถูกต้องนะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากกดถัดไปนะคะ ก็คือสามารถชำระเงินผ่าน G Wallet ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นว่าเราจะชำระผ่านช่องทางไหนนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันการชำระเงินค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีการให้ใส่รหัสพินหกหลักเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีบันทึกสลิปขึ้นมาค่ะ โดยในที่นี้ก็จะมีการบันทึกอัตโนมัตินะคะ เป็นหลักฐานว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าหากว่าเราอยากรู้นะคะว่าเราใช้อะไรไปบ้าง จ่ายค่าอะไรไปบ้าง เราสามารถดูได้ที่หน้า G Wallet เลยนะคะ และเลือกไปที่รายการย้อนหลังค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เลือกการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันค่ะ หลังจากเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการแสดงค่าใช้จ่ายสินค้าและบริการที่เราได้ใช้ไปนะคะ โดยสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้สูงสุดถึง สาม เดือนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับขั้นตอนการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจข่าวด้านการเงิน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้นะคะ เพราะช่องเราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการเงินอยู่ตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ